วันนี้ผมมาอยู่กับแบบ Forgotten Memory กับน้องสแตมวันนี้จะมาดูกันว่าเราจะผ่านไหมนะแล้วเรามี
จำนวนผู้เล่นสองคนนะครับ
คลิปที่ผมขอให้ทุกคนกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะนะเล่นเรานี้เราจะเล่น story กันไปแตมสตาร์
ถ้าคุณทันเป็นผู้หญิงคุณทันก็รู้นะว่าคุณทันจะโดนอะไรอ่ะ
พี่รู้ว่าพี่รู้พี่รู้ว่าชะตากรรมพี่จะโดนเลยสองนาฬิกา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์พี
มามา
เอ็ม เอ้ยเอ
สิบสองสิบสอง
เอ็ม
เที่ยงคืน
Night one
ไนท์
เราดูกันว่าเราจะผ่านไหมเราต้องดูก่อน ไม่ผ่านก็
ไปกันทุกคน ทุกคนเราจะมาสำรวจแมปกันก่อนนะครับ
ไปสแตม เดี๋ยวพี่ตอนนี้พี่ไม่รู้ว่าพี่อยู่ห้องไหนอะ
โอเคครับ ผม
พี่อยู่ห้องไหนอะ
อยู่ห้องอันนี้ไม่ใช่เหรอไอเนี่ยไอ
สกิ
ห้องห้องไฟฟ้า
อ๋อ
หรือเปล่า อุ้ย ผมอยู่นี่ผมหน้ามืด
อ๋อนี่อ่ะแล้วแล้วแล้วห้อง security อยู่ไหน พี่ไม่ต้องมีเพราะมันมีแสงไฟอยู่
อันนี้ห้องรับประทานอาหาร
ห้องดินเนอร์นี่ใช่เปล่า
ห้องไหน
ห้องไหนคือห้อง security ห้องไหนคือห้อง
ใช่แหละ
security โอ้โหโคตรใหญ่อะ
reset ระบายระบายอากาศ
เฮ้ยตาย
ว้ายผมตาย
ออกซิเจนคืออะไร
สรุป
Did you hear that?
ออกซิเจนก็น่าจะระบายอากาศแล้วแหละเพื่อระบายอากาศ
ฮะ
เป็นยังไงอะ
เรียบร้อย
ตายคู่เลย
อ๋อพี่โดนไอ้ Golden Freddy
อ๋อ มารับมือไงอ่ะ คุณนัทน่าจะอย่าสนใจอย่าสนใจ Golden Freddy หรือเปล่า
ไม่อะ เหลือหนึ่งชีวิต
ไอ้พูดที่เกี่ยวกับอากาศแล้ววันนี้มั้ง สรุปเราอยู่ห้องไหนแน่นะ
Who would actually rob this kind of place?
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
And there's nothing valuable.
มาน่าจะไปทางนี้แหละ
ห้องไหนห้องไหน
มั้ง ทางเนี้ย
อ่ะ อ่ะพี่พี่เน็ตหลุดน้องเมื่อกี้ เน็ตไม่โหลด
เอา
เมื่อกี้เน็ตไม่โหลด
โอ้โอ้ Freddy Freddy
โอ๊ยมาแล้ว เอ้ย Freddy มา Freddy มา Freddy มา โอ้ Freddy มา
แล้วใครจะไปรู้ล่ะว่า Freddy จะอยู่นะน่ะ
แล้วแบตอะแบตเราต้องเก็บไหม
แต่ภาพ แบบเก็บดิมันเป็นแบบไฟฉาย
Freddy อยู่ไหนวะ
ไม่นะผมเหลือหนึ่งชีวิตแล้วทุกคน
Freddy อยู่ไหน
Freddy อยู่นู่น อยู่เมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวผมไปดูก่อน
เมื่อพี่มาห้องน้ำ พี่เก็บแบตไม่ได้ครับ
คุณท่านผมรู้แล้วว่าว่ามาริโอเน็ตมาจากไหน
ฮะ
ไอ้ไนท์มาริโอเน่อะ
อืมอุ้ย secret อะไรเนี่ย ไปไปเนี่ย รางวัลคอนเนี่ย คอนเนอร์
ความสำเร็จ
เหรอ รางวัลรางวัลอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ความสำเร็จ
โอ้เนี่ยมีแบตด้วยเนี่ย มีแบตไฟฉายด้วย
รางวัลความสลด ถูกป่ะรางวัลความสลด
ไม่ไม่รู้
แล้ว Freddy อ่ะ อุ้ย
พี่ไม่รู้ป่ะนี่พี่อยู่ไหนก็ไม่รู้ พี่อยู่ตรงตรงทางออกกันน้อง
แม่ม ผมต้องห้ามเจอ Freddy อ่ะ คุณทานอยู่ไหน
พี่ไม่รู้พี่อยู่ไหน
ผมไม่อยากออกไป ผมไม่อยากออกไปเจอ Freddy เพราะผมเหลือหนึ่งชีวิต
พี่ก็ไม่อยากเจอเหมือนกัน ไอ้เอฟและไม่มีเป็ดเลยเหรอไอ้เป็ดไม่ออกมาเลยเหรอ พี่ไม่รู้พี่อยู่ห้องไหน พี่อยู่ห้องดินเนอร์อ่ะใช่ป่ะไม่รู้พี่พี่ไม่รู้อ่ะพี่อยู่ห้องไหนไม่รู้
เป็นห้องอาหารใหญ่ป่ะล่ะ
ไม่ใช่ใหญ่ Freddy ไม่ออกมาเลยวะเฟรด
ผมได้ยินเสียงเท้าคุณทันอยู่
อุ้ย
อุ้ยชิก้า
พี่ก้า
ชิก้าชิก้า
แอบเลย
ปิดเลย
แอบก่อนเลย พี่ยังพี่ยัง
ผมได้ยินเสียงผมปิดปิดแล้วปิดแล้ว อยู่มาทางนี้ไม่เอานะ
ปิดเลย
แล้วพลังงานหมดอ่ะ
แล้วแล้วเกิดถ้าเกิดเลยสองขีดคือคือไอ้นั่นให้หมดเลย
อ่ะ อู้
เอ๊ะซับซับเปิดก่อนขีดนึงเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เช็คเดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้
ไอ้แป๊บนึงเดี๋ยวผมดูกล้องก่อน
พี่โอเค
เฮ้ย
ว่า
กล้องเหรอ คุณทัน
ว่า
อ๋อไม่ใช่คุณทันปิดผ้าม่านปิดผ้าม่านตัวนั้นอ่ะปิดผ้าม่านตัวนั้น ผมได้ยินเสียงใครเดิน
พี่เปล่า
คุณทันปิดผ้าม่านตัวเนี้ยปิดตัวเนี้ยปิดผ้าม่านตัวนี้เลย ตัวเนี้ยมันถ้าเราไม่ปิดผ้าม่านมันจะออกมา ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมผมตายตอนนั้นตายเพราะ ตายเพราะนี่พับเพชร
คือคือพี่ต้องยี่สิบสี่คือพี่ต้องอยู่ตรงนี้ยาวๆเลยเหรอเฮ้ย
เออเดี๋ยวแบตหมด เดี๋ยวอำนาจหมด
ไอตัวนี้มันเกี่ยวอะไรด้วยกับเกมวะ
เฮ้ย
มันจะมาแล้วได้ยินเสียงไม่รู้อะ หึ
คุณทันดูเวลาดิ
อะไร
ตีห้าแล้วอ่ะ
ตีห้าเหรอ
อย่างไวอ่ะ
ไปไปปะ
ดูดิ ดูดิ <laughs> คุณทันไปดูดิตีห้าอ่ะ
เอ อะ
เดี๋ยวเวลาอ่ะ
ทำไมทำไมทำไมสัญญาณมันเตือน
ตรงอาเขตแปลว่ามีอะไรพัง
อืมเฮ้ย ที่จำได้ตอนนั้นพี่ไปไปโซนไอมา พอแล้ว
นอนดีๆลงไป
ผมปิดประตูไม่ทัน
แล้วมันอยู่ไหนมันมันอยู่ไหน
ผมตายมันเข้ามาในห้อง
เดี๋ยวมันออกยัง
เหมือนจะยางนะว่าผมปิดประตูไว้เอื้อตาย หัวใจหมดแล้ว เรียบร้อย
อุ้ยเข้าตัวดิอันนี้คืออะไรอ่ะแบตหมดเหรอ
ใช่ไฟดับไฟดับคุณทันออกไปคุณทันออกไปเดี๋ยวผมบอก
โอเค
คุณทันปิดผ้าม่านปิดผ้าม่านก่อนปิดผ้าม่านในตัวนี้ก่อน เดี๋ยวมันออกมาตอนที่ออกมากลางทัน
ตีห้าเหรอ เดี๋ยวพี่อยู่ให้หกโมงแล้วกันพี่อยู่ให้หกโมงแล้วกัน
เวลาเดินเปล่าเขา มันเขียนแบบว่าเวลาถูกแช่แข็งอ่ะ
จริงดิ
ถ้ามันเขียนอ่ะแปลว่าแปลว่าเวลาถูกแช่แข็ง ก็คือเอาง่ายเวลามันหมด โอเคเวลาหยุดเดินไปคุณทันเดินไปทางนั้นอ่ะทางนั้นแหละเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปไปไป
เฮ้ยพี่แบตพี่ไม่มีไฟ
เดินไปไม่ต้องกลัว
พี่ไม่มีนั่นอ่ะพี่พี่ไม่มีไอไฟแบตแล้วอ่ะ พี่มองไม่เห็น
คุณทันไปถังขยะถังขยะคนถังขยะ
นะ ตัวไหนตัวไหน
คุณทันใช้ประหยัดประหยัดหน่อย
ไปไปตัวไหน
ทางนั้นแหละ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ฉายไปฉาย นั่นแหละตามตามแสงตามตามตามลูกศรไปตามลูกศรไป ตามลูกศรไป คุณทันไปไหนอ่ะตามลูกศรไปเลย
ลูกศรอยู่ไหนอ่ะ
ลูกศรอยู่นู่น กดเปิดไฟฉายก่อน
เฮ้ย
อุ้ย
ไฟลูกศรอยู่ไหนอันนี้เหรอ
ตาม
power ไปทางนี้
ตามไปนั้น
อ่า power ไปทางนี้
ไปนั้นอ่ะ
นี่เหรอ ไปทางนี้อ่า
แต่ไม่ได้กินนะลูกเอากินนะลูก
แล้วไงต่อ นี่ไปทางไหนเนี่ยพี่มองไม่เห็นป่ะเฮ้ย
ทางนั้นแหละทางนั้นแหละเข้าไปทางนั้นเลย
ตกใจหมดเลย
คุณทันเข้าไปทางนั้นเลย ไปไหนอ่ะเมื่อกี้พาเข้าเมื่อกี้ไปไหนอ่ะ เปิดไฟเปิดไฟไปตามลูกศรนั่นแหละทางนั้นแหละหันหลังเข้าไป เอาไป ไปไหนย้อนกลับย้อนกลับ
พี่พี่มองไม่เห็นน้อง
หันหลังหันหลัง อีกอีกด้านอีกด้านนึง ไม่ไปไหนอ่ะทางนั้นทางนั้น
พี่มองไม่เห็นน้อง
อีกด้านนึง
ไปอันนี้คือไปตรงไหนอะไปตรงนี้เหรอตามลูกศรตรงเนี้ย
อืมใช่ใช่
อ่าแล้วไงต่อ
ตามไปเลย เดินเดิน เลี้ยว เดินเข้าไปเลย ทำไมเสียงเปิดล็อกเกอร์ของคุณปะ
อืม อันนี้คือไปไหนอ่ะอันนี้อันนี้ไปไหน
ไปตามลูกศรไปตามลูกศรไปตามไปตามเลย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
อ่าแล้วไงต่อไม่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 เห็นอะไรเลยวะน้อง
เลี้ยวนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ เอาย้อนกลับ ไปไหนอะ อีกด้านหนึงดิ
ก็พี่
ตรงนู้น
พี่มองไม่เห็นอ่ะพี่ไม่มีไฟอ่ะ
นั่นแหละตรงนั้นตรงนั้นไปตามควันไปทางควันตรงนู้นตรงนู้นอีกด้านหนึงอีกด้านหนึง นั่นแหละ อีกด้านหนึง หันเลี้ยวซ้าย นั่นแหละเลี้ยวขวา ไม่ต้องกลัว
เอาวะ
ไม่มี
เออพี่พี่หาไม่เจอ
เลี้ยวขวาเลี้ยว นั่นแหละตรงเลยตรงเอา
นี่เหรอ ตรงนี่เหรอทางนี้เหรอ
ตรงเลยตรงเลย ใช่ใช่ ไปทางไหนก่อน
ไปตรงไหน
ไปตรงไหนก่อนก็ได้ ตรงไหนก่อนก็ได้
อ่ะสุดท้ายสุดท้ายอยากพี่ไปทางไหนอ่ะ
อันไหนก็ได้คุณนัน ซ้าย
ซ้ายอยู่ไหนซ้ายนี่เหรอ
ตะวันตกไปตะวันตกก่อน
อันนี้ใช่ปะ
ไปตามลูกศรเลย
อะไรอะ
กดค้างกดค้างกดค้าง ไปทางนึงไปทางนึงไปอีกทางนึง อีกทางนึงอ่ะ ไม่ใช่ไปอีกทางนึง ที่มาเมื่อกี้
อุ้ย
ไปอันที่สอง
เสียง น่ากลัว ไหนทางไหนสแตม
ไปทางนึง
อุ้ย
ไป
อะไรอ่ะ
ไปจอ เอ้า ทางโดนอะไรอ่ะ เป็นยังไงอ่ะ
เรียบร้อย
ตายคู่เลย
อ๋อพี่โดนไอ้โกลเด้น Freddy
อ๋อ มารับมือไงอ่ะ คุณนัทน่าจะอย่าสนใจอย่าสนใจโกลเด้น Freddy หรือเปล่า
ไม่อะ เหลือหนึ่งชีวิต
ผมตายแล้วอ่ะ
แล้วพี่ทำไงอ่ะน้อง
ไปไปที่เครื่องปั่นไฟเหมือนเดิม
โอ้โห เฮ้ย
ไปคุณทันปิด คุณทันแอบ แอบแอบพ่อหันหลัง
ทำไมอ่ะ
เฟรดดี้ อุ้ย คุณทานอย่าเพิ่งออกไอ้มาริโอเน่มาริโอเน่มันออกมาแล้ว
อืม
ได้เสียงเพลงว่ามาริโอเน่ออกมา
โอ้ยเห็นแล้ว มันนี้มันทำอะไรเนี่ย
มันเป็นตัวไงอะ ไอตัวนี้เหรอเราไม่ปิดม่านเราไม่ปิดม่านเนี่ยมันก็เลยออกมา
มันมัน อุ้ย มาแล้ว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 
โกเด้นเหรอ ไม่ใช่มาริโอเน่เหรอ
พี่โดนโกลเด้นอีกแล้วอะ
อ้าวอันนี้มาริโอ
โกลเด้น
อันนี้มาริโอเน่
ตาย
เดือ
Game over
คุณทานทำอะไรอ่ะ
อ่าไม่ได้ทำอะไร พี่แค่ดูเฉย
ดูคาซี
ๆอืมใช่พี่พี่อยากดูแต่แต่ คือน่ากลัวมากกับ Freddy สิบสอง เอ็ม nice one
อุ้ย แล้วแต่ไม่ใช่หรอก คุณทานเอางี้ถ้าได้ยินถ้าได้ยินเสียงสั่นสั่นอ่ะ ถ้าได้ถ้าได้ยินแบบเสียงเท้าสั่นสั่นอ่ะ คุณทานปิดประตูเลย
โอ้ยไอ้ตัวนี้เราต้อง
ไนท์มาริโอเน่ออกมา
ต้องมันต้องมีมันต้องมีสักสามคนขั้นต่ำอะก็แบบว่ามาเล่นตรงเนี้ย
ใช่
ใช่สองคนคง
เราน่าจะเอาคนนั้นมาด้วยนะที่ที่เขารังควานเราอะ
อืม
ที่เขามากลัวเราตอนเปิดคลิปอะ
เดี๋ยว ไปไปสลับไปเลย
เดี๋ยวผมดูแป๊บนึง Freddy ยังยังยังดูก่อน Freddy อยู่ไหน
ถ้าเกิดไอ้ตัวนี้ออกจะเป็นอะไรไหมถ้าเกิดไอ้ตัวนี้ออก เวท
ฮะตัวนี้ออกเหรอ ถ้าตัวนี้ออกก็ตายอ่ะ เพราะมันไม่มีวิธีไหนที่จะป้องกันมันได้
ตีหนึ่งก็ออกไวจังวะ ไปทางนี้
คุณทันดูดิ
จะไปทางนี้
มันจะดับเลยหรือเปล่า ดับยัง
พี่พี่ไม่อยากเจอไอ้โกลเด้นนั้นอะไอ้โกลเด้นอะ
ไม่ได้ Freddy
อืม จำได้พี่จำพี่จำไม่ได้พี่ไปทางไหนทางนี้ใช่ปะ เราต้องรีบไปซ่อมเครื่องก่อนเดี๋ยวไม่งั้นเครื่องมันเออ อืมว่าแล้วไงพี่ว่าแล้วไปไหนไปไหนไปไหน
แยกแยกกันแยกกัน
พี่พี่พี่ว่าแซม
แยกกันแยกกันจะได้ไวๆแยกกัน
พี่พี่พี่กลัวไม่เอาน้อง พี่กลัวน้อง
คุณทันดูดิคุณทันดูดิ
ว่า
คุณทันหันมาดูดิ
นะโอ้
เนี่ย
ไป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 รีบไปรีบไปอ๋อคือห้องอยู่ห้องนี้มานานไม่ได้ไง
โอ้แบต
คือมันจะออกมา
มั้ง
อืม มันอยู่กี่ตัวเนี่ย เฮ้ยแตม เมื่อกี้เห็นอะไรปะ
อ๋อผมรู้แล้วถ้าเราไม่เปิดไฟ Golden Freddy จะมา
อ๋อ คือต้องรีบไป
หยุดทำเสียง
หกโมงเช้าเธอโอ้เช้าเอ้ยเราต้องไปทางออกไหม เพราะมันจำออกที่ทำได้มันมีทางออกอยู่นะ
ลูก
ไปไปที่ไปก่อนที่มาริโอเน่จะออกมา
มันออกมาแล้วมั้ง ถ้ามาเปิดขนาดนั้นอ่ะ เฮ้ยเสียง ตามมาพี่ด้วยดิน้อง ถ้าเกิดมันน่ากลัวขนาดนี้ทำไมเจ้าของมาอ้าว หกโมงแล้ว หกโมงแล้ว
เย้
เย่ผ่านขึ้นหกผ่านขึ้นแล้ว
ห้าศูนย์
เย่ตบมือด้วย มีเสียงดีใจนะ <laughs> คืนที่หนึ่งผ่านไปแล้ว
โคตรเหมือน
คือตอนนี้ตอนนี้ยังทุกคนยังเหลือ
ดีสิลูก
หัวใจกันสามคน
ได้เงินห้าร้อยห้าสิบ
เย
ดอล่ลาร์
ดอลลาร์ด้วย five hundred fifty ใช่ปะใช่ fifty ห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบดอลลาร์ for security
เดี๋ยวมาดูดีๆลูก
เซ็นบายอะไรไม่รู้ โอเค อ้าวแล้ววันที่สองอ่ะ แล้ววันที่สองอะสแตม คือต้องลองเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ก็คือแรกก็คือแรกเราผ่านไปแล้วไง ตัวคลิปอ้าวคืนที่สองไม่มีผ่านเหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคุณทัน
ว่า
เมื่อกี้ผมเห็นบอนนี่ชูสองนิ้ว
โอ้โหฮะชื่อสองนิ้ว
<laughs> บอนนี่ชูสองนิ้ว
โซโล่ไหม
นี่ไงคืนสอง
อ๋อคืนสองคือ
คุณทันคืนสองบอน
สิบสอง เอ เอ็ม Night three
บอนนี่ไม่ใช่ คุณทันบอนนี่ไม่ใช่บอนนี่ธรรมดาด้วยนะ secret ด้วยนะ
ไม่ โอ้ยากไหมเนี่ย แล้วชิก้ามาวันไหน
ไม่รู้แต่ที่รู้แบบ น่าจะวันที่สาม หรือไม่ก็ไม่รู้ แต่คืนสามฟ็อกซี่กับชิก้าน่าจะมา
โอ้โหขึ้นสามฟ็อกซี่นี่แม่งตัวลำบากต้องไปต้องไปคอยปิดผ้าม่านแล้วเนี่ยมันจะมีเท่าไหร่นะสามคันใช่ปะ
อืม
สองหรือสามคัน หรือว่าอะไร ถ้า
ไม่รู้
ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดขั้นสุดคือตายเลยนะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันมันจะออกมาเลยไงขั้นสุดอะ
ไม่รู้
ถ้าเกิดมันเปิดอะ
ไอไอไอฟ็อกซี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ฟ็อก
หรือมาริโอเน่
ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ฟ็อกซี่
ฟ็อกซี่เราสามารถปิดประตูกันมันได้นะ
ไม่รู้อะพี่ก็ไม่รู้ เอ๊ะอันนี้ไม่มีอะไรมากเราเราเราไม่ต้องหาอะไรหรอก
แต่แต่มาริโอเน่น่ะ
เราเราเรารอให้มันเกิดปัญหาไง
ปิดมาริโอเน่
เราเราเราให้มันเกิดปัญหา
อย่าให้มาริโอเน่มาออกมาได้
โอ้ยเสียงแต้มเสียง เหมือนจะมา เออ งั้นงั้นงั้นแซมดูคอยคอยดูสองประตูนี้เดี๋ยวพี่ไปดูให้
อู้อู้ Freddy Freddy Freddy
Freddy มาเหรอ
เปล่าเมื่อกี้ผมเห็น Freddy ผ่านกล้อง
ตามคอยไปปิดผ้าม่านหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดินมาเดินมาเห็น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 มีตัวเดินมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง รอฟังเสียงเท้าก่อน
หรือเปล่าไม่รู้เดินแคมป์ไหนจำได้ค่ะประมาณแคมป์เท่าไหร่ไม่รู้ประมาณหกหรือเจ็ดหรือไม่หรือห้าไม่รู้พี่จำไม่ได้
คุณทานไปปิด คุณทาน คุณคุณคุณทานคุณทานรอปิดคุณทานรอปิด หมายถึงรอปิดนะนนรอรอปิดสามารถเอา
อ่ะปิดดิเอ้ยเมื่อกี้พี่
อุ้ย
ว่า
คนนี้เสียง
อืม เปิดมั่งสองอันเลย รถน่ากลัว
เพิ่งอย่าเพิ่ง
ปิดอันนี้ให้
อันนู้นปิดก่อนเดี๋ยว อุ๊เสียงเท้ามาแล้ว
มันเดินมาฝั่งไหนกันเดินมาฝั่งไหน คอยดูคอยดูไม่ต้องดูกล้องหรอกดูดูแถวนั้นก่อน
ไม่รู้ไปเลย อยู่แคมป์แปด
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเนี่ยได้ยินเสียง
นี่ไง อยู่น่ะ อยู่ด้านหน้า
อันนั้นไม่ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเดินอ่ะเอ๊ะระวังมันมาแซม
ด้านหน้า ด้านหน้า
แสดงว่าเราอยู่ห้อง security เปล่า
ทำไมมันเดินไป
แสดงว่าเราอยู่ห้อง security หรือเปล่า หรือว่าเราอยู่ห้องไอเนี่ยไอห้อง ห้องไฟ
ไฟฟ้า
เอ้ยไฟฟ้ามันมีสามประตูเลยนะของแต่ของเรามีแค่สองประตู เฮ้ย อันนี้เตือน
ได้ยินเสียงชิก้า
ชิก้าออกเลยเหรอ
ไม่ผมได้ยินเสียงชิก้า ไปยังอ่ะ
ไม่รู้อะ
โอเคไม่ได้ยินเสียงเท้าแล้ว มาริโอเน่
พี่ครับคอยกำลังคอยปิดเมื่อกี้เมื่อกี้มันมีไฟแจ้งเตือนพี่เนี่ย
เอ๊ะ
ตึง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 
อู้อู้คุณทันผมเห็นเท้า Freddy
โอ้ยแล้วแบตแบตคือเราไม่ได้ไปหาแบตใช่ปะมันมันจะมาเองใช่ปะแบตอะ
อืม
เนี่ยใช่เพราะเพราะว่าตอนนั้น
คุณทันผม
อุ้ยแบตเหลือนิดนึงแล้วอะแบตรถอะ
เสียงอะไรอ่ะ
ตู้อาเขบมีปัญหาผมต้องไปซ่อมไหม
อ๋อคุณทันผมไม่ใช่ผมไอ ไอบอนนี่มาเสียงเสียงไอเวลเสียงอะไรน่ะเสียงรบกวนเนี่ยบอนนี่มา
อ๋อ ไม่ไม่ปิดไม่ปิดไฟอะแบตจะหมดแล้วไม่ใช่เหรอเอ้ยแซมโอ้นั่นไงทำโอ้ไฟ อุ้ย
เฟดดี้ Freddy
อุ้ย โอเค แสดงแสดงว่ามันรอจังหวะอะดิแสดงว่ามันรอจังหวะ ไม่ใช่ดิหรือว่ามันรออยู่หน้าประตูนานแล้ว
อืมไม่มันมันเดินแบบนู้น
อืม
แต่ผมปิดเสาประตูเกมเป็นเฟืองพลังงานเข้าใจปะ
เฮ้ยเสียงเสียงเสียง
We're gonna be fine.
กูแอบก่อนละ
Don't worry.
ว้าวว้าว ว้าว
ตามอยู่ไหน
ว้าวว้าว อยู่นี่ไปไปกับผมดิ
ตามอยู่ไหนมาดิ
คุณทันไปกับผมปิดผ้าม่านหนึ่งที
เดี๋ยวพี่ปิดพามันรอบนี้
ปิดผ้าม่านอีกหนึ่ง
ปิดเป็นรอบนี้ปิดรอบสุดท้ายไป อุ้ย
ไป
โกลเด้น Freddy
เออ Freddy มา เออ โดนวิทเลต Freddy ตายเออ
อืมเรียบร้อยเลย
คุณทันโดนอะไรตายโกลเด้น
โกลเด้นเฟรดดี้
โกลเด้นหรือเฟรดดี้ปกติ
ใช่ Golden Freddy มาเฉยเลยเราจะไปทันยังไงวะปกติปกติมันจะให้เราเราไม่กี่นาทีนะไม่ใช่เหรอ ห้าถึงสิบนาทีเลยที่พี่คาดไว้ ไปดิไปไปไปดิจะตั้มอยู่ไหนไปดิไป
We're gonna be fine.
อุ้ย
Don't worry.
คือผู้ คุณครูผู้พิชิต คืออะไรคุณครูผู้พิชิตอ่ะ อ๋อคุณครูผู้
โอ้ว่าเราตาย
โอ้ยคุณทันโดนมันโดนมันต่อย
ไหมเฮ้ย เรียบร้อยจบเลยคือที่สอง
คุณทัน
ว่า
คุณทัน
ว่า
ไม่ได้โดนมันไม่ได้โดนมันฆ่าเอ้ยไม่ได้โดนมันฆ่านะโดนมันต่อย
โอ้โห โอเค
ถูกไหมคุณทัน
ออกเลย
คุณทันคิดว่าตัวไหนโหดสุด
ปีทุกตัวทุกตัวที่พี่เจอมา ก็ขอปิดคลิปพีเอ้ยปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับคนดู